สมาชิกท่านนี้นะคะ เข้ามาถามป้าแก้วว่าเธอได้ติดต่อไปในเพจหาคู่เพจหนึ่งนะคะ เธอก็ส่งรูปไปให้เขา แล้วก็ 2-3 วันต่อมาทางคนรับจ้างหาคู่เขาก็ติดต่อเธอมาว่าตอนนี้มีฝรั่งสนใจเธออยู่นะ คือถ้าเธอสนใจก็โอนเงินมาให้เขาได้เลย 10,000 บาทนะคะ ถ้าเธอต้องการที่จะไปเจอกับฝรั่งที่กรุงเทพในวันเสาร์เนี้ยนะคะ แต่เธอบอกว่าเธอกลัวถูกหลอกนะคะ เธอก็เลยเข้ามาถามป้าแก้วนะคะ ก็เอาตรงๆนะ เงินตั้ง 10,000 นะ มันเท่ากับเงินเดือนเกือบทั้งเดือนของคุณเลย แล้วการที่ติดต่อฝรั่งให้โดยที่เราไม่ได้คุยกับฝรั่ง โดยที่เราไม่รู้เลยฝรั่งคนนี้มันหน้าตาเป็นยังไง อายุเท่าไหร่ เป็นแบบไหนนะ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเฮ้ยมึงไปหาฝรั่งเนี่ย เขาจะเอาเราจริงๆ เขาจะแต่งงานกับเรานะ เสียเงินตั้ง 10,000 เฮ้ยมึงต้องได้ผัวสินะคะ แล้วก็เขาอาจจะนัดใครก็ได้มาเจอเรานะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยฝรั่ง เอาตรงๆนะ แบบไม่เฟก ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอฝรั่งจริงๆ เขาหาให้เราได้จริงๆ ไปเที่ยวกับฝรั่ง ไปเจอฝรั่ง แล้วก็ไปนอนกับฝรั่งนะคะ เอานี้เอาแบบไม่เฟกเลย เสียทั้งเงิน เสียทั้งตัว เสียทั้งเวลานะ แล้วเขาจะเอาเราหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้เรียนรู้นิสัยกันเลย ไม่รู้ว่าแม่สื่อเขาไปบอกผู้ชายคนนั้นว่าอย่างไรนะคะ จะไปเก็บเงินกับผู้ชายฝ่ายนั้นหรือเปล่านะ ป้าแก้วกลัวโดนเหมือนยังไงล่ะ เหมือนแบบนี้ เหมือนผู้ชายมาเที่ยว มากินมาเที่ยวเฉยๆนะคะ หรือเปล่านะ หรือว่าโอนเงินไปแล้ว ผู้ชายก็ไม่ได้ไปหานะคะ เขาเชิดเงินไปเลยหรือเปล่า อันนี้ป้าแก้วไม่ได้ใส่ร้ายเว็บหาคู่เว็บไหนเลยนะคะ แต่อยากเตือนสติสาวๆทั้งหลายนะคะ คือเงินค่ามัดจำ 10,000 เนี่ย แสดงว่าคุณจะต้องเสียอีกเยอะกว่านี้เหรอคะ นะคะ อันนี้ไม่เข้าใจเนาะ ยังไงก็ระมัดระวังสตินะคะ สติ หาผัวก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเยอะแยะขนาดนั้นก็ได้นะคะ เข้าเว็บหาคู่เองเล่นเองเลย หรือในแอปหาคู่ เอ้า คุยกลางคืนทีไรเป็นเงาทุกทีนะ เข้าเว็บหาคู่เองก็ได้ ในแอปมือถือนะคะ มีเยอะแยะนะ มีเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวป้าแก้วจะลองเข้าให้ดู ไปจังใด ไปจังใด เดี๋ยว มือถือหลายเครื่องงงค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ป้าแก้วจะเข้า ไหนล่ะ ห่วย เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเข้า Play Store ให้ดู ปึ้ง อ่ะ เข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ไปตรงนี้ เสิร์ชหาเดท DA Dating App นะคะ แล้วก็เสิร์ชทีนี้ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราพึบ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 เลยนะคะ เยอะแยะนะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนแบบไหนอย่างไร ก็กดสมัครเข้าไปเลยนะ หาเอง คุยเองดีที่สุด ไม่ต้องไปเสียเงินเลยนะคะ แล้วก็การคุยกับฝรั่งหรือการหาผัวต่างชาติ อย่าไปเสียเงินเลยค่ะ เพราะสุดท้ายยังไงเราก็ต้องคุยเอง หลายคนนะคะ ยอมเสียเงิน เพราะว่าภาษาตัวเองไม่ได้ ไม่รู้จะไปคุยยังไง ก็คือเอาเงินให้เขา แล้วก็ให้เขาจับฝรั่งมาให้เราเลย อะไรแบบเนี้ย <sighs> เนาะ การมีผัวมันอยากได้ผัวเนี่ย มันต้องตั้งสตินิดนึงนะ ป้าแก้วไม่ได้มาบูลลี่หรืออะไร เหมือนหลายๆ คนที่มาหาป้าแก้วแล้วป้าแก้วไม่รับหาคู่ให้ เขาก็จะบอกว่าเราแทงกั๊กนะคะ เรากลัวเขาจะได้ดีกว่า เราไม่เห็นใจคนไทยด้วยกัน ผู้หญิงไทยด้วยกัน ตัวเองได้ผัวฝรั่งแล้วไม่มาหาผัวฝรั่งให้ชาวบ้าน เพราะว่ากลัวได้ดีกว่านะคะ เป็นคนใจดำไม่มีน้ำใจนะคะ สารพัดที่ป้าแก้วจะโดนนะคะ เอาง่ายๆ ไม่ต้องหาผัวฝรั่งหรอก เหมือนป้าแก้วพูดคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกว่าแม้แต่คนไทยด้วยกันเนี่ยนะคะ ถ้าเราอยากได้ผัวสักคนหนึ่ง ผัวคนไทยเนี่ย มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ใช่ไหมคะ เนาะ อ่ะ ไปละ เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าคุณมีความคิดเห็นแบบนี้อย่างไร จะให้น้องเข้าไปดีไหม ดึงสตินิดนึงนะคะ ป้าแก้วไม่ได้มาโจมตีเว็บหาคู่หรืออีหยังล่ะ เพจหาคู่หรืออะไรต่างๆนะคะ คือการทำหากินของใครของมัน แต่ว่าถ้าจะเสียเยอะขนาดนี้ อย่าเสียดีกว่านะคะ คือถ้าได้ก็ดี แต่ว่าเพิ่งส่งรูปไปให้ 2-3 วัน แล้วบอกว่าฝรั่งจะมาหา โอนเงินให้มา 10,000 อะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่ใช่นะคะ